โอ้ยอากาศร้อนพี่น้อง ลงน้ำครับผมมือนี่ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเบิดสมองสุบอนครับผมบ่ว่าสิอยู่ทางไกลทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีเนาะครับ มือนี้อากาศร้อนร้อนพี่น้องเมื่อวานอุณหภูมิ40กว่าองศา ร้อนอีหลี มือนี้ก็ร้อนคือเก่าครับผม โอ้ย อยู่บ่ได้พี่น้องต้องลงน้ำ หาแนวกิน มือนี้ต้องหาสัตว์น้ำ หาปลามากินครับผม <laughs> พาพี่พาน้องมาหว่านแห นี่แหละครับผม แหพญาไส้แหที กับน้องสานี่แหละ นี่ครับผม ปลากะบ่ค่อยได้เอาขึ้นดอกพี่น้อง แต่มันก็อยู่นี่เอาขึ้นกินแน่เป็นบางครั้งบางคราว ก็เลยย่างจักสีย่างซ้ำใดล่ะแต่คิดว่าย่างหลายอยู่ ผู้ใดแหกับบริสางจ้าเถื่อจักสีบานออกบ่ออก มาลุ้นกันพี่น้องหาแนวกินครับผม หาแนวกินกับข้าวเช้า สาผุนกับบ่ท่านได้ ไปสู้นจักเถื่อ มาลุ้นกันพี่น้องว่าสีบานแหออกหรือบ่ออก ออกแล้วสีมันหรือบ่มัน ลุ้นกันกับบาทแรกพี่น้องผม เอ้ย อีกตีนมันก่อน โอ้ พี่น้อง อิหยังอยู่นี่ ตามรุ่นตามเชียครับผม ให้ปูดปูด แขนมันอิหยัง เรียบตีนเรียบตีน รุ่นใหญ่พี่น้องผม พี่มาพี่น้อง เร็ว อู้ ไปลูก เรียบร้อย ฮ่าฮ่า รุ่นใหญ่พี่น้องผม ไอ้ช่อนใหญ่ รุ่น นี่ครับผมมัน เอาขึ้นโคกก่อน นี่พี่น้องผม บาทแรกไอ้ช่อนใหญ่ ปลาข่อใหญ่ครับผมผุดอ่ะ ฮ่า มันครับ บ่ได้ว่าจ้าเทือโดนหรอพี่น้อง ข้างแต่ยากแนวอื่นอยู่บ่ได้หัวซ่าแห เดี๋ยวงมมึงอีกอยู่ เพิ่งกันรุดมือไปตัวหนึ่ง เอามึง ช่อนป๊อก ดุกใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง ครับพี่น้องผม ว่าหันว่าสีเศร้าแล้วว่าล่างแห ว่าล่างแหมานี่ไพ่ปูดปูดอยู่ผมก็เลยไปจิกตีนไว้อีก เรียบตีนไว้ให้ล้อมเลย ให้ออกบ่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง ปลาหยัง โอ้ ไพ่ปูดปูด เอ้า เฮ้ย อุ้ย หลุดมือไปจ่อย ลูกใหญ่พี่น้อง เหลืองอวยหวยเลยพุดา นี่ครับ ฮ่าฮ่า ลูกใหญ่เหมือนเดิม <laughs> สุดยอดว่ะพี่น้อง ครับพี่น้องผม นี่แหละผลงานมื้อนี้ หว่านแหสองเทื่อ ปลาข่อใหญ่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งออกแห หลุดมือ บ่แม่นออกแห นั่นก็เป็นปลาดุก ปลาดุกใหญ่สองตัวครับผม กับอยู่ในแหอีก ทันได้ปลดออกครับผม นี่แหละครับผม หาอยากหากินพี่น้อง โอ้ย เงี่ยงมันสิปัก เงี่ยงเกเรอยู่ <laughs> ครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหม่องสุบ่อนครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายครับผม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นี้เด้อครับเด้อ อากาศมันร้อนกะระวังฟืนระวังไฟพี่น้อง อย่าไปหาจูดเด้ จูดแล้วเอาบ่ฟังงานเขาเด้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ